เรามาตามข่าวสารของโยชัวคิมมิชกันหน่อยนะครับโอ้โหมีรายงานล่าสุดบอกว่าเอเย่นต์ของคิมมิชเนี่ยได้เสนอตัวเขาให้บาร์เซโลนาเซ็นสัญญาแล้วนะครับอืมมาตามกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นนักข่าวอย่างเคราดโรเมโรครับบอกเลยว่าเอเย่นต์ของโยชัวคิมมิชตอนนี้ได้เสนอให้บาร์เซโลนามาเซ็นสัญญากับโยชัวคิมมิชแล้วนะครับอือ บอกเลยว่าบาร์เซโลนาตอนนี้กำลังหาตัวแทนของซิโก้บุสเกสที่อำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ครับและมองไปที่คิมมิชเป็นหนึ่งในตัวเลือกด้วย แชมป์ลาลิกาสเปนอย่างบาร์ซ่าเนี่ยเชื่อว่าโยชัวคิมมิชครับมีค่าตัวราวๆหกสิบล้านยูโรเนื่องจากเขาเหลือสัญญากับอาเสือใต้บาเยิร์นในถิ่นอาริอันส์อารีนาอีกสองปีแต่ว่ายังไงก็ตามครับบาเยิร์นไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยให้โยชัวคิมมิชย้ายทีมออกมานะครับ แต่รายงานล่าสุดจากเคราโรเมโรครับบอกเลยว่าเอเย่นต์ของคิมมิชตอนนี้ได้เสนอตัวเขาให้กับบาร์เซโลนาแล้วก่อนเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์นี้ครับ บาร์ซ่ากำลังศึกษาหนทางครั้งนี้อย่างจริงจังแม้รู้ว่าการเจรจากับบาเยิร์นในดีลนี้น่าจะยากกว่าของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ตามนะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วว่าจะเป็นยังไงกำลังจะกลายเป็นมิดฟิลด์ที่เนื้อหอมอีกคนเลยก็ได้สำหรับโยชัวคิมมิชของเสือใต้บาเยิร์นนะครับอืมบาร์ซ่าอยากจะได้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของโยชัวคิมมิชก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย